ชาลีพบตำรวจครับ เรื่องร้อนเข้าสอนอซะเลย
ตอนนี้เรากำลังจะจับโจรกันอยู่นะครับ โกงเงินเราไป 2,000 บาทเมื่อวาน ตอนนี้นุชชี่กำลังจะแกล้งฟอร์มทักเข้าไปถามว่ามีอะไรรถหรือเปล่า ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจinthevanทุกคนนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
อารมณ์ดีแต่เช้าเลยวันนี้
วันนี้ดู location เรา
คุณตามไหมจ๊ะ หลายคนสงสัยแล้วดอกก็คือมันอยู่ในรถเหมือนเดิมนี่ ข้างนอกไง มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ชาลีมีปัญหาแล้วจ้ะตอนนี้ ไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องรถอย่างเดียว มีคนมาทำร้ายชาลี
ได้ซื้อของโดนโกง
ซื้อของโดนโกงไปจ้า 2,100 บาท ทำกับกูได้ยังไง ทำกับคนอ้วนได้ยังไงเนี่ย ไม่ไหวเลย แต่ก็จะโทษเขาเพียงฝ่ายเดียวไม่ได้ มันก็ต้องโทษเราด้วยที่เราไม่รอบคอบเองด้วยความที่อยากได้จน
ใช่
ไม่ได้ระวัง
ใช่
เชื่อใจ เขาก็ไม่น่าทำร้ายความเชื่อใจเราอย่างนี้ คนขายของเหมือนกันเนาะ เราก็ขายของเหมือนกัน เราก็อยากที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ย
มั่นใจเวลาซื้อของ
มั่นใจเวลาซื้อของเราไม่ได้สนแต่เราเองนะสับเพ่า
ดันไม่ระวัง
ดันไม่ระวัง ก็เลยโดนไป2รายการด้วยกันก็คือ มือจับประตูด้านขวากับยางรถยนต์
อย่าง แจ้งความเลย
ไป
ไป ออกมาจากสน.แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย แต่
สรุปว่า
ไม่ได้
ไม่สามารถแจ้งในพื้นที่ใกล้บ้านได้นะให้เราไปแจ้งที่สน.ในพื้นที่ที่เราโอนเงิน
ใช่ เพราะว่าคุณโอนที่ไหนก็คือต้องไปแจ้งความที่นั่น ประเด็นติดนิดเดียว ติดอยู่นิดเดียว
สน.ไหน
สอนอไหน จำไม่ได้เนี่ยอยู่พื้นที่ไหน คราวนี้ก็เลยต้องไปเริ่มต้นกันใหม่ทีเดียวนี่
เราขับรถ
โอ๊ยป่ะตรงไปดีกว่า ตอนที่เราโอนอ่ะ เราขับรถเราโอน2รอบนุชชี่เป็นคนโอน เราจับเหตุการณ์เลยนะว่าตอนนั้นอ่ะเราอ่ะซ่อมรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือซ่อมประตูข้างซ้ายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วดี แล้วประตูข้างขวาอ้าวจะมีปัญหาไอ้ตรงที่จับพี่ชายเขาก็เลยโพสต์หา
มันพัง
พอโพสต์หาปุ๊บก็มีบุคคลหนึ่งเลยมาเร็วมาก
เฟส
เห็นคนนี้มาเป็นคนแรกเราก็เลยให้เกียรติเขาเขาบอกมีครับมือหนึ่งเลยยังไม่ได้แกะกล่อง ก็เลยบอกว่าอ๋อนั้นยังไงรบกวนส่งรูปมาให้ดูหน่อยได้ไหมเขาก็ส่งรูปมาให้นะ แต่เป็นรูปมือจับที่ติดกับประตูเลย
ตัว ใช้เฟซโทรมา
อ่าฮะ
เป็นเสียงผู้ชายพูดแบบว่ามั่นใจเลยดีตรงรุ่นเลยถ้าไม่ตรงยังไงพี่คืนได้เลยแต่ผมรับประกันว่าตรงแน่นอน
ใช่ใช่ เราคุยกันเรื่องราคาก่อนว่าราคาประมาณเท่าไหร่เขาบอก800 บาทรวมค่าจัดส่งอีก50เป็น850เนาะเราก็เลยบอกให้เขาส่งเลขบัญชีไปเลย
ก็ เราก็โอนไปยอดแรก
แล้วก็โอนเลยยอดแรกก็คือ
850
850ได้สักพักหนึ่งมั้งเขาก็โทรมา กำลังสั่ง
เนี่ยเขามาถามพี่อยากได้อะไรอะไรของรุ่นนี้เพิ่มไหมเพราะว่าเขามีอะไรรุ่นนี้หลายตัว
ใช่ใช่ พูดจาดีนะเราก็เลยต้องการยางพอดีจะเปลี่ยนยางพอดีด้วยเขาเลยว่ามียางโละ
พูดอย่างนี้ มียางเก่าปี19
ปี 19
อยู่ในสต็อกหลายเส้นเลยอะไรเงี้ยเขาก็หารูปมาแล้วก็ส่งมาให้เราว่าเนี่ยเขามีไว้พร้อมมาก
อ่า ฮะ เขาเตรียมรูปไว้พร้อมมากมันทำให้เราเชื่อถืออ่ะก็คือเบ็ด
เสร็จก็ 2,100
2,100 2,100ทักไปก็ไม่ตอบอ่ะ
ก็พักก็เริ่มเอะใจแล้วก็เลยเอาชื่อไปเช็คประวัติขึ้นเต็มเลยทีนี้
อ่าฮะขึ้นเต็มเลยค่ะก็รู้เลยอ้า
ใช่ อ้าวโดนแล้ว
วเอาแล้วเอาแล้วเขางอกเลยโก คืออยากจะเตือนภัยเนาะจบเลยตอนเนี้ยจบชีวิตกูจบแล้ว2,000ถามว่ามันเป็นค่าโง่ไหมก็คือค่าโง่แหละซ้ำเติมเลยครับพี่มาได้เลยเต็มที่ยังไงฝากระวังไว้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะเนาะเขาก็หากินกันทุกรูปแบบเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาจุดของเราก่อนที่เราไปจอดอเมซอนเราต้องทำทุกอย่างเลยเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะโอนเดี๋ยวโอนไปใหม่โอนให้เขาใหม่เลย
จบเลย โง่ หา จุด ก็คือจะไปแจ้งความตรงสน.ที่จุดเกิดเหตุจุดที่เราโอน
จุดเกิดเหตุ ใช่
แต่ถามว่า คิดว่าจะได้อะไรไหม
เราไม่คิดแต่ว่าเราไม่จะไม่ปล่อย
คือ ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีผลอะไรหรอกไม่ได้อะไรหรอก
ไม่ได้อะไรหรอกแต่คือว่า
แต่ก็
เราก็ไปแจ้งความให้เขามีชื่อทับถมจนกว่าจะสำนึกอะ
ไปแจ้งความนะ ประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วกันก็คือเป็นความช้ำชอกใจที่อยากมาระบายให้ฟังแต่ เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ขึ้นหรอก อะไรนะ นุชชี่ฉันคิดว่าที่เขาทำอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ ที่แม่ก็คงลำบากจริงๆแหละ นุชชี่แกอย่าไปเชื่อมัน มันก็แค่ทำนาบนหลังคนเท่านั้นแหละ แต่เขาคงลำบากจริงๆนะไม่งั้นเขาคงไม่ทำกับเธออย่างนี้หรอก โลกสวย ป้าช่วยหนูด้วยมันตีกัน อย่าใจเย็นๆลูกใจเย็น อย่าตีกันลูกแค่นี้ก็ปวดหัวหมดแล้ว แล้วก็มีสถานีตำรวจปากคลองรังสิต6 กิโล
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มปตท.ที่เราโอนเงินค่ายางไปเรากำลังหาว่าตรงนี้มันใกล้สน.อะไรมากที่สุด
คือเราต้องถามคนพื้นที่
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ต้องมาแจ้งความเขานี่
สน.
สถานีตำรวจปทุมนี่
เขตที่เราโอนเงินไป
ใช่จำไว้ ถ้าจะโอนที่บ้าน ใกล้บ้านสน.ใกล้บ้าน
อย่าทำธุระตอนเราเดินทาง
ใช่ คุณโจรเขารอได้อยู่แล้ว
แจ้งความยัง
แจ้งความแล้ว
โดนจับแน่
โดนจับแน่
เอาจริงเหรอ
จริง
โกรธเหรอ
โหดมาก
<laughs> โกรธนะ
ก่อน
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปที่ธนาคารต่อ
ตำรวจให้ใบมาเพื่อไปอายัดบัญชี
ใช่อายัดบัญชีเขา
แต่ก็ คิดว่ามันคงเอาเงินเราไปแล้วล่ะ
ก็ทำได้แค่ ใช่เขาเอาเงินเราออกไปใช้หรอก
เขาคงจะแบบว่า
โอนปุ๊บถอนปั๊บ
ถอนปั๊บ
ขอให้เจริญเจริญ
เจริญละเมอ
เจริญละมึงเจริญละคนกตัญญูมีแต่เจริญขึ้นขึ้นหวบหวบหวบเลยเป็นไง
ขึ้นไป 2,000 น่ะ
ขึ้นไป 2,000 แม่ ก็อย่างที่เห็นกันอยู่เนาะว่าคุณโจรเขา
จัดไป
จัดไป
2,100 บาท
2,100 บาทมากมา
เราไปทำอะไรมาแล้วบ้าง
แล้วก็ไป
วันที่14เราโดน
วันที่
รู้ตัวว่าโดนโกงแน่ๆวันที่ 15เราไปแจ้งความ
ใช่ แจ้งความ ดำเนินคดีแล้วก็อายัดบัตร
แล้วก็อายัดบัตรวันนั้นเลย
ที่ธนาคาร ถูกแต่ถามว่าเราจะได้คืนไหมโน่ ไม่มีทาง
แจ้งความแล้วอายัดบัตรแล้วที่เหลือก็คือนั่งทำใจ
ใช่นั่งทำใจคือบางคนกลัวเสียเวลาไงว่ามันเสียเวลาไปสถานีตำรวจนะมันเสียเวลานู่นนี่นั่นแต่คุณยอมเสียเวลาหน่อยมันก็ดีนะเผื่อว่ามันเป็นคดีสะสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งอะถ้าเขาเกิดถูกจับได้ขึ้นมาไอ้คดีพวกนี้แหละเขาจะได้ถูกมัดตัวถามว่าเราจะไปตามเขาที่ไหนเรารู้แหล่งรู้นู่นรู้หมดนะหวังว่าเขาคงจะโดนจับได้ในสักวัน
ใช่ เนาะ อืม รู้ ใช่ คือเราอยากได้ตัวคุณโจรมากไม่ได้จะทำอะไรเขานะ
ไม่ได้ทำอะไรคือที่จะพูดก่อนนะที่ไปแจ้งความเนี่ยคือเราก็อยากให้คุณตำรวจตามตัวแต่เราก็จะไม่เอาเรื่องอะไรหรอกเราอยากถามข้อมูลเขา
คือ เออ ใช่ อืม
เป็นความรู้เป็นวิทยาทาน
อยากสัมภาษณ์พี่เขาว่าพี่เขาทำยังไงพี่เขาโกงคนยังไงพี่เขามีเทคนิคยังไง
ใช่ เก่งนะเดี๋ยวคุยกับเราไม่ถึง5
อืม
นาทีเขาสามารถทำให้เราโอนให้เขาได้แล้วเทคนิคเขาดีนะ
เออ
นี่ถือว่าเขาเดี๋ยวเขาเปิดเป็นไลฟ์โค้ช
สอนสร้างอาชีพช่วงโควิด
สอน สร้างอาชีพช่วงโควิดอันนี้บอกอยากถ้าคุณโจรเห็นคลิปนี้นะวิงบอลคุณโจรเปิดคอร์สเรียนออนไลน์ให้ดิฉันหน่อย
อืม <laughs> เออ
ฉันอยากทราบข้อมูลจริงๆ
เออ
พูดยังไงพิมพ์ยังไงให้เขาเชื่อถือ
แล้วก็อยู่ยังไงให้ไม่โดนจับไอดอล
อยู่ยังไง <laughs> ถามว่าตอนนี้ยังโกรธยังเคืองเขาอยู่ไหม ไม่โกรธไม่โกรธถ้าพี่เขาให้ข้อมูล
หรือว่า inbox มาส่วนตัวก็ได้เออ
inbox มาเราคุย พูดมาเราพูดมา
เออ ตัวโจทย์ตาม inbox มาก็ได้พี่
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตถามว่าโง่ไหมโง่
โดนยางไปแต่ เรายังโชคดี
ยังโชคดี
อ่า
ลงโพสต์ในเพจของเราเพจ inthevan เนาะเรื่องความ เจ็บแค้นเคืองโกรธโชดชั้นใหญ่
อืม ก็เลยมีพี่คนหนึ่งที่เขาขับรถตู้เล็กแบบเรานี่เลยเขาเห็นว่าเราโดนใช่ไหมเขาก็คงสงสารแหละ
เขาน่ารัก พี่เขาก็เลยส่งยางมาให้จริงๆนี่นั่งอยู่เห็นไหมอันนี้ยางนะคะอย่ามองเข้าไปลึก
ใช่ นี่ไง ตีเส้น <laughs>
ตีเส้นพี่เขาส่งมาให้เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่อะไรนะพี่กุ้ง
ขอบคุณมากพี่กุ้งศรีหนาถนะคะที่อยู่โคราช
ศรีหนาถโคราช เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวขับไปหา
เดี๋ยวหนูจะไปทดแทนบุญคุณของพี่ยิ่งกว่าพ่อแม่ด้วยอีก
พ่อแม่ไม่เคยซื้อยางให้เลย
ขอบคุณมากนะคะ ที่สนับสนุนยางเส้นนี้มาแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยไม่รู้จะตอบแทนยังไงเราก็จะตอบแทนด้วยการทำคลิป
ใช่แล้วก็ ขอบคุณมากๆ
ดีๆสนุกๆให้กับพี่ๆทุกคนนะคะได้ดูกันนะให้นึกถึงเวลาตอนที่เรารู้สึกแย่หรือว่าท้อแท้ในช่วงเวลานี้เนาะก็ให้ดูคลิปเราแล้วก็มีรอยยิ้มกลับไปแล้วกันนะคะเราทำได้แค่นี้จริงๆอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับเพจของเรานะคะเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กัน ครับ
subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่ง ring my bell ให้ด้วย
จริง แล้วก็มี TikTok ด้วยนะ
โอ้
กำลังมา
มี กำลังมาตอนนี้ TikTok กำลังนี่ดาว TikTok มาและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง inthevan ของเราด้วยถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ขอให้
ขอให้ อ้วน
จะผอมแล้วนะเธอ
ไปเปลี่ยนยาง
ไป อยากเส้นไหนอ่ะนี่เหรอ
นี่ไง อันนี้
อันนี้ป่ะน่ะ
เปลี่ยนไม่ได้
ป้าดูดิมันมี6เส้นน่ะ